แม่อิ๋มพากิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แม่อิ๋มพากินวันนี้นะคะ
สวัสดี
จะมากินส้มตำนะคะ ส้มตำกุ้งสดนะคะ อันนี้น้
No
องจีโน่ อันนี้น้องอะไรคะ
โรจิ
น้องโมจินะคะ แล้วก็จะมีผักนะคะ มีผัก
เยอะ
แพรวนะคะ อันนี้สาระแหน่ มีไก่ย่างด้วยนะคะ ไก่ย่าง
โมเมนต์ไก่ย่างแบบไก่ที่
อันนี้ไก่ย่างหาดใหญ่นะคะ ซื้อมาไปตลาดมานะคะ
อิหยังคือผักแพรว
อันนี้เป็นหนังไก่กรอบนะคะ หนังไก่
ขอกิน
คือบ่เว้าเป็นอีสานโลดนี่มันเป็นหยัง
มีหนังไก่ แล้วก็มีไอ้ ผักไอ้ชะอมจ้ะ บ้านเฮาก็สิเป็นผักเนาเนาะ
ผักเน่า
อันนี้อันผักไอ้
ปึ๊บ
สลัดจ้ะ มีหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ไล่ต้มจ้ะ อ่ะเฮามากินกันเลยเนาะจ้ะ
เป็น
มากิน
จะกินอันนี้ก่อน
อ่ะ กินอะไรก็จับเอาโลด มีแคบหมูน้ำเลยจ้ะ กินข้าวเที่ยงน้ำกันได้จ้ะ
ทำยังไง
กินเลย
กินข้าวเที่ยงจ้ะ เพิ่งมาจากตลาด กุ้งจ้ะ
กรอบมาก
แซ่บบ่
เด็กน้อยเพิ่นก็ยังกินเผ็ดบ่อยากได้ปานใด
แบบ มีกะทิน้ำด้วยจ้ะ
แม่กินผักนั้นได้หรอเราไม่อยากอะ เราไม่อยาก
ครับครับ
เอาผักอันไหนนะ
กินกะทิก่อนนะจ้ะ
จับปะถูก
กุ้งจ้ะ กุ้งสด
ครับ
แกยากอยู่เด้อเป็นกะทิ
กับผัก
กับผัก กับกรอบกรอบเด้อ
เอาของมาให้น้องเลยนะ
ฮะ เอาอย่าง
แซ่บเลยพี่น้อง
กับผักอ่ะ
คือแบบ แม่เขาบอกว่าพี่น้องด้วยซ้ำ
ครับ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับจีโน่เด้อครับ ผักเงา กับผักเงา
สองของเราค่ะ
ป้าดใหญ่
แม่
เพิ่นตำใส่หลายอย่างอยู่เด้ มีหมูย่อ มี
แซ่บจ้ะ
ข้าวโพดน้ำจ้ะ
ยืดยืด อยากครับ
แคบหมูจ้ะ
อยากครับพี่น้อง
ข้าวหมูกรอบๆ
ไม่อย่างวะ
กินกับหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มแซ่บๆหน่อไม้ไร
ต้องกินกับผักเลย
กินผักด้วยโม่กินผักด้วย
ฉีกเอาเลยลูกไก่ฉีกเอาเลย
เออ
ฉีกเอาเบิ้ง
กินกับข้าวปุ้น
โอ้
ไก่ทอดจ้ะ
กินแล้ว โอ้ย
กินกับอัน
มันเผ็ด
ส้มตำเข้ากันดีปะยังจ้ะ
ผักก็จะดู
กินกับต้มหน่อไม้จ้ะ
อืม
ฟ้ากระห้องพี่น้อง จักมันสิตกตอนไหนฝนก็ได้
ตกเรื่อง
ฝนตกลิ้นเดียว ครับหมูจ้ะ
ฝนตกดินพี่น้อง
แมงวัน
ยังบันเดอร์พี่น้อง
ผักเน่า
แบบเนาะ
ผักเน่า
อันน้ำใหม่แล้ว
ซื้อมาสดๆเลยจ้ะจากตลาด
ยังน้ำมันด้วยคือ
บ่เข้าเลย
มันด้วยค่ะพี่น้อง
ผู้ต้องคน3 ปีไม่มี
มีข้าวเหนียวน้ำแต่ว่าไม่กิน
ข้าวปุ้นก็เป็นเส้นดีดีพี่น้อง เหนียวนุ่ม
พี่น้องยังกินบ่เบิดเดียว บ่เบิดแม่
กินไก่
เริ่มเผ็ดแล้ว
อร่อย
เป็นตาดีใส่ตาเนี่ย
เฮ้ยเคลียร์บันไฟนะ ตัวนี้นะ
แต่เรื่องน่ะ
แซ่บบ่
หลับครับ
ใส่เดียวนะ
หลับครับพี่น้อง
จิ้มน้ำ
สอรี่จ้ะ
ไม่เอา
ตำบักหุ่ง
โอ้ยเย็น
ตอนเที่ยง กับผัก
เย็นบ่มัน
ทอดไก่ ทอดไก่ค่ะ หาดใหญ่จ้ะ ผักนอจ้ะ
แซ่บเอาละครับเนี่ย
กินผักด้วย
บอกกระถิ่น
น้อยๆเนี่ยก็กินบ่ได้ดอกตำบักหุ่งพี่น้องมันก็กินน้ำได้แต่ กินไก่จ้ะ
เออ
ตำบักหุ่งเผ็ดกินบ่ได้
น้ำยืนเจ้าของ
กุ้งสดจ้ะตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก
ตัวพอดีกิน แกอยากเนาะ
เนี่ย
ข้าวปุ้นจ้ะ กับข้าวปุ้น
บีออก
ให้น้องนะ
เดี๋ยว
กับหมูจ้ะ ไก่ทอด
กินให้ลูกด้วย
ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ เอาบ่
เอา
เอาอีก
ไม่อยาก
ขาใหญ่ๆเลยมาเด้อพี่น้อง
แม่ไม่เอา
เอาคนละครึ่ง
เสียบคัก
เผ็ดด้วย
หนังไก่ก็กรอบกรอบ
ไป
กินน้ำมัน
สะระแหน่จ้ะ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเหนียวนุ่ม
อืม
เอาอยู่ลูก ชิมหนังไก่หรอบ่
ชิมแล้ว
ชิมแล้วแซ่บบ่
แซ่บอร่อยมาก
อร่อยมาก
มีเด็กเนื้อ
มันเด้อพี่น้องกินกับน้องจิโน่เด้อครับเด้อ
โอ้ โหยืดมากเลยครับไอ้น้อง
ข้าวปุ้น จิ้มน้ำ
มันจะพี่โอ้ย
แล้วผักเนา
โอ้ยผักเน่าอีกแล้ว
กินบ่ผักเนา
มากิน
อ้าว
เสียงฟ้าห้องเอง
กุ้งสด
เขาพูดมีเท่าที่ไปเลย เอาผัก
ข้าวปุ้นจ้ะ
เอาไป
ใส่น้ำ
พี่น้อง จะได้ครับ ครับพี่น้อง
มาเด้อครับกินกับน้องจีโน่นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าเพจอะไรนะ
เฮ้ย นี่เพิ่งลาไปก่อน
แม่อิมพากินจ้า
มีอุ่มพากิน
อิ่ม
แม่อิม
แม่อิ่มพากิน
ผักแพรว งามค่ะอีเหละ
แพรวพากิน
เริ่มสิเผ็ดแล้วพี่น้อง มีแต่บักเผ็ด ขนาดอันสร้างเพิ่นบ่เผ็ดได้นี่จ้า คันเบิ่งอยู่ก็อย่าตำเผ็ดให้หลายๆเด้อเอื้อยเอ้ย
แม่คือเขาบอกแม่ว่าห้ามตำเผ็ดเผ็ดหลาย
เพิ่น มารีวิวให้เพิ่นแหน่ ผู้ใดอยากกินก็ ไปซื้อได้เด้อจ้าอยู่บักคำบิด
น้องมีครับ
ใครอยู่ใกล้ๆก็ ไปซื้อได้แซ่บอยู่ส้มตำก็
เมื่อกี้บอก กินได้เนี่ยมึงเมื่อกี้บอกอะไรก็ต้องสิจับมันมาอยู่ใช่ไหมมันก็ชุบเนี่ยมันก็กิน
กินเลย แซ่บ
จับปะ
อร่อย น้ำไม่
ชอบมั่งคุณจะ
หน่อยบ่เนาะกล่องคือปี
นี่บักพริกนี่เด้อจ้ะ บักพริกเต็ม
เผ็ดนะ ไม่ใช่ค่ะพี่น้อง
โอ้ย
มาเด้อค่ะพี่น้อง
เฮ้ย
จะพูดเอาลงไหม
จริง
อุ้ยอุ้ย เอ๊ะ
น้ำมันต้มจ้ะแซ่บแซ่บ กินกับ ตำบักหุ่ง เข้ากันดีอีหลี
ตาบอกเลยว่าผักมันแสบไง แม่
นี่ว่า
มันทำอะไร เผ็ด
เพิ่นกินเพิ่นไปถือน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง ไก่มันไปถือน้ำตำบักหุ่งเพิ่นเลยเผ็ด ไก่ทอดนะ
หมดแล้ว
เอาปะ
ไก่ดำ กินกับน้ำมันบักฮุง
หนังไก่กรอบๆพี่น้อง
ตอนนี้เผ็ดแล้วเลยน้อง
หนังไก่กรอบ ขอบคุณ
เผ็ด ขอเจอกัน
ผักอันนี้มันก็จะมีรสเผ็ดจ้ะ เผ็ดอยู่ เผ็ดแต่ว่าแซ่บ ผักเน่าพี่น้อง กลับเลย งามคักอีหลีผักเน่า
ห้ามกินผักดิบ ห้ามกินผักดิบเลย
หนังไก่พี่น้องเบิดอีกแล้ว
เบิดละถุงนึง
กรอบคักอีหลี
เอามา
ไก่ทอดหาดใหญ่ทำ แซ่บ
มีขาอยู่
กรอบ กินกับส้มตำ กินกับตำบักหุ่งเข้ากัน เพิ่นมีน้ำจิ้มให้อยู่จ้ะ ทางไผบ่กินกับตำบักหุ่งกับ กินกับ น้ำจิ้ม
คนกินขอปูนะ
ครับ
มันเผ็ดนะ
โอเค
หมูยอจ้ะ
เผ็ดกับ
อืม ทอดไก่
ย่างถูกเขา
เข้าใจจ้ะ
อืม
นั่งดีครับนั่งดีครับ
ผักบังเบิดพี่น้องตำบักหุ่ง แนวกลับหลายคัก
ปิดคลิปโดนโดน
ผู้ใดกินกับอิหยังกับเม่นมาได้เด้อจ้ะ มื้อนี้เฮากินอันส้มตำเนาะตอนเที่ยง คลิปหน้าเฮากินหยังกับพี่น้องกับคอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะอยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยัง อยาก จ้าแค่นี้กัน เฮาก็กินอิ่มแล้วเนาะจ้ะ ก็ขอ ให้พี่น้องติดตามช่องเนาะจ้ะช่องนั้นแม่อิ๋มพากินนะคะ
ครับ
จ้ามื้ออื่นก็เฮาสิมากินหยังกะให้พี่น้อง เป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามและจ้ากด Subscribe ให้ในเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย